อันนี้ขนมหนูกินกินนิดนึง
มันแกล้งปะเนี่ยทำไมต้องซื้อขนมให้หนู
เออเปิดมาดีสั่งพิเศษ
หนังสือ
ไม่มันคือขนม
ไม่แกล้งปะเนี่ย
ไม่แกล้งเปิดมาดี
ทำแกล้งนะ
ไม่แกล้ง มาแล้ว สุขสันต์วันคริสต์มาสนะเก
เรื่องวันคริสต์มาสเหรอ ไอโฟนเหรอ
Merry Christmas
มันมันแพงเกินไป ให้สองเครื่องเลยอีกให้สองอัน
ไม่ใช่อันนั้นให้พี่
Oh my god
เอาไปชาร์จเราจะได้ย้ายข้อมูล
ไม่หนูจะใช้อีกสองปีตอนนี้โทรศัพท์หนูยังใช้ได้อยู
แล้วพี่ซื้อเพื่ออะไรเอาไปชาร์จ
่ อย่า
เอามาเอาไปชาร์จจะใช้ของดีดีไปเปลี่ยนใช้นี้ใหม่และอันเก่าแล้วก็เอามาให้คนที่มีไม่ดีพอ
ไม่ได้โทรศัพท์เอวาบ้างคนติดต่อเอวาติดต่ออยากได้
เอา มือถือที่ใช้อยู่มันดีอยู่แล้ว
นี่คือของหนูเอง
ใช่ อ่ะผมได้แล้วผมไปชาร์จดีกว่า
จะมารีวิวต้นคริสต์มาสนะคะ ดูความใหญ่ เอวาสูงกว่าต้นคริสต์มาสอีก นี่ต้นคริสต์มาสที่บ้าน มีแค่นี้นะคะ มีแค่ต้นเดียว น่าสงสารมาก คริสต์มาสที่บ้านเอวาก็จะมี decoration แค่นี้เลย อันนี้พี่ออมพี่ออมน่าจะเป็นคนซื้อ แล้วดูมีอันนี้ที่แม่พี่เนทให้ด้วย มีชื่อพี่เนท มีชื่อเอวา อันนี้คุณแม่เป็นคนให้นะคะ มีชื่อพี่อีดแฟนพี่ออม มีชื่อพี่อ๋อม มีชื่อพี่ออม มีชื่อเอิญ มีชื่อทุกคนเลย น่ารักมาก Oh, so cute ใช่ไหมคะมา ดูอมอและพี่เนทนั่งรอเอวานะคะ พี่เนทกำลังตัดต่อคลิปให้อยู่ ทำงานนอกเวลาค่ะ <laughs> แม่พี่เนท ทำงานนอก รู้สึกยังไงบ้างคะทำงานนอกเวลาวันนี้
ต้องการค่าจ้างเพิ่มครับ
เอาอะไรคะค่าจ้าง
ขอหัวใจหน่อย
<laughs>